การแข่งขันทักษะด้านวิชาการโรงเรียนวัดหลวงวิทยา โรงเรียนวัดหลวงวิทยาได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนประจำปีการศึกษา 2554 จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1โดยสรุปเหรียญรางวัลในการแข่งขันดังต่อไปนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 4 เหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 10 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ 1 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3 เหรียญทองแดง คอมพิวเตอร์ 10 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง การงานอาชีพ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง ระดับปฐมวัย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน สรุปเหรียญรางวัล 29 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง ในการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนปีการศึกษา 2554 จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 โดยสรุปเหรียญรางวัลดังต่อไปนี้ คอมพิวเตอร์ 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง ภาษาอังกฤษ 2 เหรียญเงิน ศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรี 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน รวมเหรียญทั้งหมด 8 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง ในการแข่งขันทักษะวิชาการกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาระดับประเทศปีการศึกษา 2554 โรงเรียนวัดหลวงวิทยาได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันโดยสรุปเหรียญรางวัลดังต่อไปนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 4 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน รวม 9 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง ในการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ มหกรรมวันการศึกษาเอกชน สู่ความเป็นเลิศ เทิดไท้องค์ราชัน ประจำปีการศึกษา 2554 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนวัดหลวงวิทยา ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมในการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ ดังมีรายการต่อไปนี้ 1. สร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ได้ระดับเหรียญทอง 2. สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รางวัลระดับเหรียญทอง 3. การสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รางวัลระดับเหรียญทอง 4. ค้นหาอัจฉริยะไอทีคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 5. การสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง 6. เทคนิคการสร้างภาพยนตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน 7. ออกแบบเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลในระดับเหรียญทองแดง สรุปเหรียญรางวัลทั้งหมด 4 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง ผลงานทางด้านกีฬา โรงเรียนวัดหลวงวิทยา ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ คัดเลือกตัวแทนเขต 3 ประจำปีการศึกษา 2554 ซึ่งการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักในครั้งนี้ โรงเรียนวัดหลวงวิทยาได้รับรางวัลรวมทั้งหมด 12 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง ในการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 โรงเรียนวัดหลวงวิทยาได้รับรางวัลรวมทั้งหมด 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง โดยมีรายชื่อนักกีฬาดังต่อไปนี้ 1. นายพิพัฒน์ชัยวิเศษ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2. นางสาวชลิตาตามบุญ 3 เหรียญทองแดง 3. นายปริญญากุลาหลัก 1 เหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 40 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 อุดรธานีเกม ประเภทกีฬายกน้ำหนัก ได้เหรียญรางวัลมา 1 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง โดยมีครูผู้ฝึกสอนคือ ครูลุงทิวาบุญสอน ในการแข่งขันกีฬากระบี่กระบอง โรงเรียนวัดหลวงวิทยา ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากระบี่กระบอง ในรายการสพทเกม 54 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ณ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้เหรียญรางวัลมา 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง